โยยศวดีโพสต์ภาพชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ทำโซเชียลร้อนฉ่า โยยศวดีดาราสาวชื่อดังได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดว่ายน้ำบิกินี่สีชมพูสดใส ลงบนอินสตาแกรมเผยให้เห็นหุ่นที่ฟิตแอนด์เฟิร์ม และอกอึ๋มทำเอาแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างล้นหลามภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียล โยยศวดีในชุดว่ายน้ำบิกินี่สีชมพูสดใส โยยศวดีได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดว่ายน้ำบิกินี่สีชมพูสดใส เผยให้เห็นหุ่นที่ฟิตแอนด์เฟิร์มและอกอึ๋ม ภาพดังกล่าวถูกโพสต์พร้อมกับแคปชั่นสั้นๆ Ready to swim ทำเอาแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมกันอย่างล้นหลาม หลายคนถึงกับบอกว่า สวยมาก หุ่นดีมาก เซ็กซี่มาก มุมมองของชาวเน็ต หลายคนมองว่าโยยศวดีกำลังพยายามเรียกร้องความสนใจจากแฟนคลับ โดยการโพสต์ภาพตัวเองในชุดว่ายน้ำ เพื่อให้ได้รับการชื่นชมและสร้างกระแสในโลกโซเชียลบางคนก็มองว่า โยยศวดีกำลังพยายามสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตัวเองเพื่อให้ดูเป็นคนเซ็กซี่และทันสมัย สรุป โยยศวดีได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดว่ายน้ำบิกินี่สีชมพูสดใส ลงบนอินสตาแกรม เผยให้เห็นหุ่นที่ฟิตแอนด์เฟิร์มและอกอึ๋มภาพดังกล่าวถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็วและกลายเป็นกระแสฮือฮาในโลกโซเชียล หลายคนมองว่าโยยศวดีกำลังพยายามเรียกร้องความสนใจจากแฟนคลับ โดยการโพสต์ภาพตัวเองในชุดว่ายน้ำ เพื่อให้ได้รับการชื่นชมและสร้างกระแสในโลกโซเชียล